อย่าลืมเบาบ่อยเบาขัดต้องอี้ทงหาได้ที่ร้านขายยาทั่วไปรวมถึงเวชพงศ์โอสถ 02 286 6937 8 080 088 0818
น้ำมันหล่อลื่นสเปซสเปซเคียงคู่รถเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซอจิรารัตน์รัตนวิเชียรค่ะ
ค่ะมุกอิสรีบุญสินค่ะ
อยู่กับเราสองคนในรายการไม่ตกขบว
ไม่ตกขบวน
น วันนี้เรายังคงมีเรื่องราวสาระดีๆ อีกมากมายเช่นกันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ ในวันที่ 28 29 นี้นะคะ ก็คือวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ที่บ้านเราค่ะมีงานพระอาทิตย์แฟร์ครั้งที่
เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะ
6 นะคะ ขอเชิญชวนคุณผู้ชมที่บ้านใกล้
อืม
คนที่อยากจะมาช็อปสินค้าก็
ใช่
เข้ามาเจอกับพวกเราได้นะคะ
พวกเราค่ะ
ในงานค่ะก็จะพบกับสินค้าดีมีคุณภาพจาก ASTV Shop รวมทั้งสินค้าคุณภาพสินค้าสุขภาพ
ค่ะ
จากแบรนด์เมเนเจอร์ค่ะ แล้วก็ยังมีสินค้าทางการเกษตรที่ในราคาพิเศษมาให้กับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีหนังสือจากสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ค่ะในราคาโปรโมชั่นที่สำคัญค่ะ ใครสนใจหนังสือของคุณสนธินะคะ
อืมมองโลกมองเราค่ะ
มองโลกมองเรา นั่นเอง คุณสนธิก็จะมาเซ็นลายเซ็นสดๆให้เลย
โอ้
มาติดตามแล้วก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
น่าสนใจมากเลยนะคะ
งานเนี่ยจะมีตั้งแต่ 9 โมงเช้าค่ะจนถึง 6 โมงเย็น
ค่ะ
สำหรับใครที่เอารถส่วนตัวมารถยนต์มานะคะ
อือหือ
สามารถมารับบัตรจอดรถได้ที่ป้อมยาม แล้วก็ไปจอดในโรงเรียนวัดสังเวชได้ค่ะ เราได้เตรียมที่จอดรถไว้แล้วนะ
ค่ะ มาได้อย่างสะดวกเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะและอีกหนึ่งงานประชาสัมพันธ์ค่ะในงานพระอาทิตย์แฟร์นี้เช่นกันค่ะเราก็มีการจัดกิจกรรมไม่ตกขบวนชวนจัดซึ่งก็เป็นรายการของเรานี่เองนะคะแต่ก็จะมีการพบกับผู้ประกาศคนอื่นๆด้วยไม่ได้มีเพียงแค่พี่ซอมมุกพี่แอน่พี่แตงนะคะก็ยังมีพี่ผู้
ค่ะ ใช่แล้ว ใช ก็จะมีพี่บอล พี่กุ้งนฤดี คุณรัตติกร
ใช่ค่ะทุกคนมารวมกันหมดเลยก็คือถ้าใครอยากจะมา จัดรายการลองจัดรายการลองดูว่าเอ้ย
คือจะนั่งคู่กับพิธีกรของเรานี่แหละแล้วก็มีข่าวมาให้อ่าน
ถูกต้องใช่ค่ะ
แล้วก็ทดสอบการเป็นพิธีกรนิดนึง
ทดสอบกันดู ว่าการเป็นพิธีกรเนี่ยเป็นยังไงต้องทำอะไรยังไงบ้างอะนะคะนะคะแล้วการมาจัดเนี่ยก็ไม่มีอะไรยาก
ค่ะ ไม่ยากค่ะ เราจะมีข่าวให้แล้วก็มาคุยเล่นกัน
ใช่ ถูกต้อง ใช
มาอ่านข่าวเล่นกัน
่
แล้วก็จะมีการบันทึกภาพด้วย
ถูกต้องเผื่อที่ว่าเก็บไว้ดูในนะ
แต่ว่า ต้องมีค่าใช้จ่าย
ใช่มีค่าใช้จ่ายนิดนึงขอเก็บ
ท่านละ 200 บาทค่ะ
200 ใช่ค่ะก็เพื่อที่จะหารายได้สนับสนุน ASTV ด้วยนะคะ
ถูกต้อง ค่ะ
สำหรับกิจกรรมค่ะจะถูกจัดขึ้นทั้งในวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะโดยแบ่งเป็น2ช่วงนะคะช่วงเช้าเนี่ยจะตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งส่วนช่วงบ่ายเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย3โมงค่ะ
อืมค่ะ
ยังไงก็มาพบกันได้นะคะ
ค่ะ
มาก่อนที่จะเข้าเรื่องของเราค่ะมุกขอ อัปเดตเรื่องราวที่ถือว่าเป็นกำลังเป็นกระแสที่ร้อนแรงในขณะนี้มากไม่ได้ร้อนแรงแค่ในประเทศเรานะแต่คือแบบร้อนแรงระดับโลกเลยพี่ซอ
อืมค่ะ
ซึ่งเรื่องราวนี้ก็คือเหตุเครื่องบินรบของรัสเซียค่ะใช่ถูกเครื่องบินรบของตุรกียิงตกซึ่งก็ทำให้เกิดกระแสแบบวิทำไม
ตก อืม ค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
มันอะไรขึ้นใช่ นั่นแหละค่ะเลยพอในเบื้องต้นนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยทางการตุรกีก็ได้ออกมากล่าวอ้างว่าการกระทำดังกล่าวเนี้นะคะเกิดขึ้นเนื่องจากเครื่องบินรบของรัสเซียบินเข้ามาละเมิดน่านฟ้าของตุรกีหากแต่ในเวลาต่อมาเนี่ยทางฝั่งของตุรกีก็ได้ขออภัยค่ะทางฝั่งของรัสเซียก็ได้ออกมายืนกรานว่าไม่ใช่นะคือเขาก็เหมือนกับบินปฏิบัติการอยู่ในซีเรียคือตอนนี้เขาก็
เขาบอกไม่ได้บอกว่าไม่ได้ข้ามน่านนะ
ถูกต้องไม่ได้ข้ามน่านฟ้าไปเลยคือเขาก็คืออยู่ในซีเรียช่วยปฏิบัติการช่วยซีเรียดูแลประเทศอยู่อะไรเงี้ยนะคะ
น่านฟ้าไป ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าพอเรื่องนี้เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดความขัดแย้งกันมากมายนะคะแล้วก็ทำให้ปูตินประธานาธิบดีปูตินออกมากล่าวว่าเออเขาจะต้องเหมือนเล่นงานแล้วก็เอาคืนบ้างแล้วแหละเพราะว่ามันก็ถือเป็นการ ลอบทำร้ายอย่างหนึ่งอะเนาะแล้วมันจะมีวลีเด็ดที่ปูตินพูดออกมาเลยค่ะว่าการกระทำเนี้ยเหมือนเป็นการแทงข้างหลังปูติน
ค่ะ อืมเพราะว่า
เออทำข้างหลังประเทศรัสเซีย
ใช่ค่ะเพราะว่าสถานการณ์สองประเทศเนี่ยเขาเป็นมิตรภาพกันดีกันมานานยาวนานมากแล้ว
ใช่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันใช่อาจจะมีแค่เรื่องตอนนี้ที่เขาเข้าไปช่วยซีเรียกันบ้างแล้วก็มีความคิดเห็นที่ขัดแย้งนิดหน่อยแต่ก็ว่ามันไม่สมควรที่จะต้องมาทำกันขนาดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังโชคดีนะคะที่นักบินจาก คนขับเครื่องบินลำเนี้ยสามารถดีดตัวออกมาได้ตอนที่โดนยิงแต่ว่าหนึ่งในนักบินเนี่ยก็ถูกเนี่ยค่ะถูกกลุ่มก่อการร้าย
ค่ะ ยิงเสีย
ยิงใส่ใช่เขาก็เลยเสียชีวิตในระหว่างที่กระโดดร่มลงมา
ค่ะเสียชีวิต
แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยก็ยังไม่ทราบเลยว่าเป็นยังไง
ค่ะ ก็ยังตามหากันอยู่
ยังตามหาตัวอยู่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ควรต้องติดตามต่อไปเลยนะคะเพราะว่า
รอดูสถานการณ์ค่ะคุณผู้ชม่ว่าอนาคตเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของสองประเทศนี้จะเป็นยังไงแล้วก็สถานการณ์มันจะรุนแรงมากขึ้นไหมนะคะ
ใช อืม ใช่ รุนแรงขึ้นไหม จะทำให้ความขัดแย้งเนี่ยที่จากเดิมมีแค่กับกลุ่มรัฐอิสลามเนี่ยขยายเป็นวงกว้างขึ้นไปมากกว่าเดิมไหมก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ขยายเป็นวงกว้าง ค่ะ
อืม
มาถึงฝั่งของพี่ค่ะน้องมุก
ค่ะพี่ต่อ
เราไปเรื่องการท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่าในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวเยอะมาก
ค่ะ ใช่
ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศก็พากันไป
แห่กันเข้ามาหมดอืม
พอยิ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชมพอมีคนมาก
ค่ะ
มีร้านค้ามากสิ่งที่ตามมานั่นคือขยะนั่นเองค่ะอย่างที่นี่เลยค่ะที่จังหวัดภูเก็ตนะคะหาดกะรนเนี่ยมีการพบว่าใต้ท้องทะเลเนี่ยมีขยะเยอะมากถึง200กิโลกรัม
อืม โอ้โห
นั่นคือภาพที่คุณผู้ ชมเห็นเลยนะคะ
ค่ะ
เยอะขนาดนี้เลยค่ะจนสุดท้ายล่าสุดนะคะหน่วยราชการและชาวบ้านเมืองภูเก็ตค่ะได้ร่วมจัดกิจกรรมเก็บขยะใต้ท้องทะเลฟื้นฟูอ่าวกะรนนั่นเองค่ะหลังพบซากขยะหรือว่ามีภาพเนี่ยลงไปในโลกออนไลน์นั่นเอง
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าหลังที่มีภาพใต้ขยะบริเวณ แหลมไทรถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะคะก็เรียกเสียงวิจารณ์เป็นจำนวนมาก
ค่ะ
จากการดำน้ำสำรวจพบว่ามีปริมาณขยะกระจายอยู่เป็นวงกว้างในเนื้อที่ประมาณ 400 ตารางเมตรซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะได้รับความช่วยเหลือได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นบรรดาชาวบ้านและเครือข่ายอาสาสมัครนักดำน้ำค่ะนักดำน้ำอิสระเข้าร่วมงานนี้นะคะมากกว่า 100 คนได้ลงดำน้ำเก็บขยะบริเวณแหลมทรายของหาดกะรนนั่นเองค่ะซึ่งเป็นจุดที่พบขยะเป็นจำนวนมากเขาบอกว่าหลังจากทำกิจกรรมนี้นะคะ
อืม
ได้ขยะมากกว่า 10 ถุงดำน้องมุก
โอ้โห
แล้วก็ประมาณ 200 กิโลกรัมค่ะโดยขยะส่วนใหญ่นะคะเป็นอุปกรณ์ประมง
ค่ะ
รวมทั้งเป็นเศษอวนค่ะ
อือหือ
แล้วก็เสื้อผ้ากระป๋องถุงพลาสติก
อืม
ไปอยู่ใต้น้ำเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะจะมีการจัดกิจกรรมนี้อีกครั้งในวันที่ 3 ธันวาคมนะคะเขาบอกว่าเพื่อเป็นการถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะในวันพ่อแห่งชาตินะคะ
อีกครั้งค่ะ อือหือ อื ม ค่ะก็ถือเป็นอีกกิจกรรมดีๆเนาะแล้วก็เห็นอย่างนี้แล้วเราก็ควรที่จะช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ตามสถานที่ท่องเที่ยวทุกที่นะคะคุณผู้ชมจะมีถังขยะอยู่แล้ว
อืม ใช่
อย่างน้อยเนี่ยทิ้งให้ลงถัง
ถูก
ถ้ามันมากไปก็หาถุงอื่นแล้วก็ตั้งเอาไว้ข้าง่
ใช เพราะมันอย่างนี้มันสื่อให้เห็นถึงความมักง่ายของคนด้วยเนาะแล้วแบบธรรมชาติก็ทำอะไรจัดการไม่ได้
ๆถูกต้องค่ะ เวลาเราไปเที่ยวที่อื่นแล้วดูเขาสะอาดสะอ้านเราจะรู้สึกแบบทำไมบ้านเราไม่เป็นแบบนี้นะคะทั้งที่ถังขยะมีมากกว่าที่อื่นด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ ทำไมบ้านเราไม่เป็นใช่ค่ะ ถูก อืมนั่นแหละค่ะมาที่เรื่องของโวค่ะก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสะอาดอะไรอย่างนี้อย่างจากก่อนหน้านี้ที่เราเคยมีการนำเสนอข่าวเรื่องการปิดตำนานสะพานเหล็ก
ค่ะ อืมจ้ะ อืมที่รื้อร้านออกหมดเลยใช่ไหมค่ะ
เพื่อที่จะ ถูกต้องใช่ค่ะเพื่อที่จะทำให้พื้นที่ในบริเวณนั้นเหมือนกับดูดีขึ้นใช่ไหมคะเพื่อที่คนเวลามาเที่ยวมาอะไรจะได้รู้สึกแบบเออเมืองไทยน่าเที่ยวไม่ได้แบบ
อืมค่ะ ดูรกไปหมดนะ
รกโละ ใช่ค่ะแต่ล่าสุดค่ะได้มีการเปิดเผยภาพออกมานะคะว่าคลองพื้นที่บริเวณสะพานเหล็กซึ่งเป็นคลององอ่างตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ อืมจ้ะ
ได้มีการบูรณะแก้ไขเรียบร้อยแล้วนี่ มีการเทพื้นใหม่จัดการพื้นที่บริเวณนั้นใหม่นะคะหรือถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปเพื่อที่จะทำให้เป็น เหมือนกับพื้นที่ริมคลองที่ดูสวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะน่าเดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะก็เลยมีการเผยแพร่ภาพออกมาว่าพื้นที่ริมคลององอ่างตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ที่สวยงามดูโล่งตาแล้วก็มีความสะอาดเป็นอย่างมาก นี่จากภาพนี้ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เกือบจะเป็นคลองเวนิสไปแล้ว <laughs> ใช่
เหมือนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ <chuckles> ไปเลยพี่ว่าอีกหน่อยเนี่ยข้างข้างๆน่าจะเปิดเป็นร้านอาหารอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ใช่ก็ดูโอเคนะ แล้ววันนี้ค่ะก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งวันนี้นี่ก็เป็นวันลอยกระทงด้วยใช่ไหมคะพี่ซอที่คลององอ่างเขาก็มีการ
สวยเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ จัดงานลอยกระทงเหรอ
จัดงานลอยกระทงเหมือนกันใช่อีกหนึ่
ค่ะ
งอย่างที่คือเขาเร่งการเร่งปฏิรูปกันเร่งตัดแปลงก็เพื่อให้ทันงานลอยกระทงด้วย
อ๋อเหมือน อืมค่ะ
ใครคุณผู้ชมคนไหนที่อยู่แถวนั้นก็ลองไป
ไปได้เนอะใครอยากรู้ว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปมากแค่ไหน
ลอยกระทงที่นู่นเนาะ ค่ะ
ก็ไปกันได้นะคะคุณผู้ชม่
ใช ค่ะ
น่าเที่ยวเลยทีเดียว
เนาะ
ค่ะ มาถึงเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า เป็นกระแสอีกอันหนึ่งที่เป็นอยู่ในโลกออนไลน์น้องมุก
ค่ะ
น้องมุกเปิดขวดน้ำได้ไหมโดยปกติแล้ว
ก็
ใช่ใช่ได้ไหม
บิด ได้ได้ได้
พี่เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ ไม่สามารถเปิดได้จะมีบางยี่ห้อที่เปิดได้
คือมันแน่นไปใช่ไหมอืม
แต่บางยี่ห้อนี่ทำยังไงมือแดงก็ไม่ได้
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยสมัยอยู่หอเนี่ยต้องใช้มีด
ออกกรีดเอาเลยใช่ไหม
กรีดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลย
อ่า
ดูเป็นการลำบากมากทีเดียว่ค่ะ
ใช
แล้วก็ตอนนี้นะคะ สิ่งที่สร้างความฮือฮา
ค่ะ
เรียกกระแสได้เนื่องจากมีเพจเพจหนึ่งค่ะ ชื่อเพจรู้ดีเนี่ยเขาได้ทำเป็นภาพแล้วก็มีข้อความแปะว่า
อือหือ
โรคเปิดขวดน้ำไม่ได้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโรคกระแดะ
อุ้ย แรงแรง
แรงไหมแรงมากค่ะเลยเป็นกลายเป็นประเด็นอยู่ในโลกออนไลน์ หลังจากที่มีการแชร์และส่งต่อกันไปเป็นหลักหมื่นเลยทีเดียวน้องมุก
ค่ะ อือหือ
ที่สำคัญนะ มีหลายเพจด้วยที่แชร์ต่อๆกันนะคะ
ค่ะ
ทำให้คน ที่
เปิดขวดน้ำไม่ได้ใช่ไหมอ๋อค่ะ
ได้อ่านข้อความนี้ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า
อืม
ไม่ได้กระแดะนะ
ใช่เพราะบางทีมันแน่นจริงๆค่ะ
บางทีมันเป็นเรื่องของการ เปิดไม่ได้จริงๆอ่ะการเปิดให้ผู้ชายเปิดให้หรือให้เพื่อนให้อะไรเปิดให้เนี่ยมันหมายความว่าฉันกระแดะเหรอแล้วมีการต่อว่าติติงกันมากเลยทีเดียวค่ะ
อืม อืม
บางทีเนี่ยผู้ชายก็เปิดไม่ได้เหมือนกันทำไม
อ่านั่นสิทำไมอันนี้
ถึงต้องแบบเจาะจงเพศด้วยนะคะแล้วล่าสุดค่ะมีเพจที่ชื่อว่าความรู้สนุกสนุกแบบหมอแมวนะคะ
อืมค่ะ
ได้ออกมาเผยถึงสาเหตุที่ผู้หญิงเราส่วนใหญ่เปิดน้ำไม่ได้
ค่ะ
เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยดูแลตัวเองมาก อาจจะทาครีมที่มือเยอะ
อืม อ๋อมือเลยลื่น
ทำให้มือลื่น เปิดไม่ได้ หรือฝาขวดในปัจจุบันเนี่ยมีการแพ็คอย่างดี
ค่ะ
ทำให้เปิดยากมากขึ้นนะคะ หรือผู้หญิงเนี่ยมีความระมัดระวังในการเปิดขวด
อ
เช่น กืลัวน้ำหกกลัวขวดแตก
ม อืม
ก็เลยอาจจะให้ผู้ชายที่มีกำลังมากกว่าเปิด
อื
หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ
ม
ผู้หญิงเนี่ยเป็นโรคกลัวความสกปรกมากกว่าผู้ชายเช่นถ้าโอ๊ยขวดเลอะอะไรนิดนึงเอาเปิดให้หน่อยสิหรือ
ค่ะ อืม
เราเนี่ยไม่อยากจะเช็ดผ้า
ไม่อยากอือหืออือหือ
เวลามันเหนียวมือหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้ผู้ชายเป็นคนเปิด
อ่า
ยังมีอีกค่ะคุณผู้ชม หรือผู้หญิงเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นข้อมืออักเสบมากกว่าผู้ชาย
ค่ะ
กล้ามเนื้อไม่แข็งแรง มีแรงน้อยกว่าผู้ชายนั่นเองค่ะ
อืม อืม
นี่เป็นความรู้ดีมากเลยนะคะ
จริงๆมันก็เป็นใช่ใช่ มันไม่ใช่ว่าการเปิดไม่ได้จะหมายถึงว่ากระแดะหรืออะไรอย่างเดียวเนาะอืม
ใช่ค่ะ แล้วในตอนนี้นะคะ ทางเพจรู้ดีเนี่ยก็ได้ลบภาพนั้นออกไปแล้วนะคะแต่ก็ยังคงเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นะคะ
ภาพนั้นค่ะ อืมก็จริงเนาะ ใช่ใช่ มันดูเป็นการแบบว่า เหมือน ทำไมต้องว่าผู้หญิงอย่างนี้ล่ะ
นี่ข่าวนี้เนี่ยเป็นเพื่อพี่โดยเฉพาะเลยนะคะ
<laughs>
คุณผู้ชมซอเนี่ยเป็นคนที่เปิดน้ำไม่ได้แล้วยืนยันได้เลยว่าไม่ได้แบบแอปในการที่แบบจะไม่เปิด
อืมอืม
แต่คือมันเปิดไม่ได้จริงๆ คือหมุนไม่ล่งล็อก
ใช
หรือแรงไม่มีไม่ได้จังหวะ
อืม
บางทีมันต้องเป็นที่จังหวะด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ใช่
ก็ไปลองดูแล้วกันค่ะว่า
เดี๋ยวลองดูมันจะมีออกมาไหมว่า
หมอเขาสันนิษฐานจริงไหม
ถ้าผู้ชายเปิดไม่ได้ จะเป็นอะไรเนาะมันต้องมีบ้างแหละ
มันต้องมีมันต้องมีพี่กวางรู้สึกว่ามันต้องมีอะ ค่ะ
<laughs> ค่ะมาที่เรื่องทางฝั่งของมุกค่ะของมุกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเตือนภัยแล้วค่ะพี่ซอช่วงนี้โดยเรื่องราวนี้นะคะคือถูกเผยแพร่ผ่าน
จ้ะ
Facebook นะคะที่มีชื่อว่าแค่ชื่อนี้ก็คงพอนะ
ค่ะ
แล้วคุณแค่ชื่อนี้ก็คงพอนะเนี่ยเขาก็ได้เผยให้เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เธอถูกทำร้ายร่างกายเป็นแบบบาดแผลไปทั่วทั้งใบหน้าศีรษะลำคอแล้วก็ฝ่ามือค่ะ
น่ากลัวมากนะ
ใช่
ค่ะ
เนื่องจากเธอเนี่ยถูกทำร้ายเพราะว่าคนร้ายเนี่ยต้องการจะปล้นสร้อยคอเธอขณะที่กำลังเดินอยู่ในบริเวณของถนนพุทธมณฑลสาย4ซึ่งเขาเลยมองว่าเอ้ยภัยธรรมเอ้ยภัยร้ายเดี๋ยวนี้มันใกล้ตัวมากจริงๆแต่ว่าเธอก็ไปใส่คือสังคมสมัยเนี้ยเนาะคนมันยากลำบากอะเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีพอเห็นทองเห็นอะไรเขาก็เลย
ค่ะ ใช่ ก็ตื่นตาตื่นใจ
ใช่ก็เลยอาจจะอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
โดยทั้งนี้ค่ะเจ้าของของ Facebook เนี่ยได้กล่าวว่าในขณะเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายมุ่งจะปาดคอของผู้เคราะห์ร้ายเลยนะคะแต่ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยก็สามารถแย่งมีดออกมาได้และเข้าไปกระทืบคนร้ายก่อนที่จะช่วยกันนำคนร้ายเนี่ยส่งไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ฝากขังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บก็เลยแบบ ถือเป็นเรื่องเตือนภัยที่น่าอันตรายเนาะเพราะว่าบางคน่อย่างที่ว่าก็คือชอบใส่ของมีค่า
ใช ค่ะ
เหมือนเขาอาจจะชอบเป็นการส่วนตัวบางคนชอบหรือว่า อยากจะโชว์หรืออะไรคือมันแล้วแต่ส่วนบุคคล
คือบางคนมีไงน้องมุกก็เลยรู้สึกว่า
ใช่มีแต่อยากจะสวม
ทำไมฉันใส่ไม่ได้ล่ะแต่บางทีเราต้องรู้ว่าเวลาเราเดินเข้าซอยดึกๆหรือที่เปลี่ยวเนี่ยมันอันตรายมากแค่ไหน่นะ
ใช่ ถูก ใช แล้วคือบางทีพอเห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เลยเหมือนกับ ทำร้ายได้ง่ายกว่าไหมผู้หญิงไม่มีเรี่ยวแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ มีข่าวออกมาให้เห็นกันบ่อยด้วยนะ
ถูกใช่ก็เลยอยากจะเตือนภัยกันว่าช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งใส่ของมีค่าหรือว่านำ
ค่ะ หรือใส่เฉพาะออกงานหรืออะไรนี้ก็พอนะคะคุณผู้ชม
เอามา ใช่ใช่ใช่เอาที่ปลอดภัยดีกว่านะคะ
หรือว่าถ้ารู้ว่าเราต้องขึ้นรถเมล์ลงรถต่อเรืออะไรอย่างเงี้ยก็เก็บรักษาให้ด
ก็ถอดเก็บไว้ก่อนใชี่
ค่ะ
ค่ะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นเป้าหมายหรือเป้าอันตรายและดูแลตัวเองด้วยเนาะ
ค่ะ จ้าหมดเวลาของเบรกแรกแล้ว
ค่ะช่วงนี้ก็หมดเวลา ใช่ค่ะเดี๋ยวมุกขอทิ้งท้ายไปด้วยภาพของคนที่ประสบปัญหาการเปิดขนมไม่ได้เปิดถุงขนมไม่ได้เมื่อกี้พี่ซอเปิดขวดไม่ได้
ใช่
อันนี้มาที่เปิดถุงขนมไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเขาจะมีวิธีการเปิดยังไงเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ค่ะ